หนูไปไหนกับแฟนนะครับแต่แฟนเนี่ยมองคนสวยนะครับหนูก็รู้สึกน้อยค่านะครับหนูพยายามไม่คิดนะครับแต่ก็คิดวนน้อยนะครับแก้ยังไงดีคะนะครับครูคมเคยเคยให้คำปรึกษาเคสลักษณะนี้กับ คือนักเรียนคนหนึ่งเป็นสิ่งที่เสียใจมากกับเคสนี้ เพราะสุดท้ายช่วยเขาไม่ได้ครับแต่ปัญหาที่เราช่วยไม่ได้เพราะอะไรครับ คือหนึ่งครับ เคสนี้เขาหึงแฟนนะครับสองครับแฟนเนี่ย มองคนสวยตลอด สามครับแล้วเราก็งี่เง่าครับสี่ครับเราก็ชวนทะเลาะห้าครับเราก็ประชดประชันครับในเคสนี้เนี่ยครูคมพยายามห้ามทุกอย่างเลยนะนะครับพยายามปรับตรงเนี้ย แต่สุดท้ายเขาปรับไม่ได้คือเขาคุมอารมณ์ไม่ได้ครับแต่คำถามคือคนเรามันต้องดูคนสวยไหมถ้าคนชอบแบบนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคลินิกศัลยกรรมความงามต่างๆบนโลกใบนี้มันต้องเจ๊งนะถ้าคนชอบแบบนั้นนะแต่นั่นคือความเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราที่ชอบดูอะไรสวยๆงามๆถ้าคุณเดินผ่านนะครับระหว่างคนหล่อสุดๆกับคนไม่หล่อคุณจะดูคนไหนเดีย เราต้องดูคนหล่อครับ และแน่นอนว่าเราก็จะต้องดูคนสวย แต่ประเด็นของเรื่องนี้คือเคสยกอย่างเช่นเคสในเคสที่ครูคมช่วยเขาไม่ได้เคสนี้เป็นเคสแรกของชีวิตเลย เพราะมันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องของแฟนมองใครหรือไม่มองใครมันเป็นปัญหาที่เขาไม่มั่นใจในตัวเองแล้วกลัวว่าแฟนจะไม่รักครับ คนเขามีปัญหาเรื่องนี้ครับเหมือนตัวอย่างเคสที่ครูคมช่วยเขาไม่ได้เขามีปัญหาเรื่อง mindset คือมันมีปัญหาเรื่องของวิธีการคิดมีปัญหาเรื่องของววิธีการมองโลกใบนี้ ทุกคนนี่มันจะมีเลนนะครับผ่านม่านตาของเราเองคือคือทัศนคตินะครับมันเหมือนกับแว่นตาที่คุณสวมอ่ะคนบางคนเนี่ยสวมแว่นตาที่ฉันมั่นใจมากเลย นะครับฉันจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดใครเห็นก็ต้องรักใครเห็นก็ต้องหลงใครเห็นก็จะต้องรู้สึกประทับใจบางคนก็จะใส่แว่นอันนี้แต่บางคนจะใส่แว่นที่โอ้ฉันเป็นคนที่ไม่สวยเลยอ่ะฉันเป็นคนที่หน้าอกเล็ก ฉันเป็นคนที่ฟันเหยินฉันเป็นคนที่เอ่อหน้าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำฉันเป็นคนที่ไม่ perfect ฉันมันเป็นคนจนฉันไม่ใช่เป็นคนรวย ฉันเป็นคนเฉยเฉยเห็นไหมทุกคนจะมี mindset สองขาครับหนึ่งครับ คือคิดและมั่นใจ ในตนเองครับกับขาที่สองครับคิดแล้วด้อยค่าตัวเองครับ ฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างเคสลักษณะนี้ครับมันเกิดจากความคิดของเราเรากลัวว่าคนอื่นจะไม่รัก นะครับกลัวว่าเขาจะไม่เลือก กลัวว่าจะถูกทิ้ง กลัวครับว่าจะไม่เจอคนสวยหรือคนหล่อ แบบนี้อีกแล้ว ปัญหาเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากแฟนของคุณมองใครแฟนของคุณดูใครแฟนของคุณสังเกตใครมันเกิดจากการที่คุณไม่มองตัวเอง คือทุกๆความคุณสังเกตความคิดของตัวเองได้เลยว่ามันจะคิดอยู่แค่นี้ว่า เราสวยสู้คนอื่นไม่ได้ทุกๆความคิดที่มันหล่อหลอมจนกลายเป็นทัศนคติที่คุณมีต่อตัวเองเคสลักษณะนี้เวลาครูคมถามว่าเอ๊ะคุณเนี่ยบอกรักตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เขาจะบอกอ๋อ <laughs> ไม่เคยเลยค่ะ รักคนอื่นได้แต่หนูไม่เคยบอกรักตัวเอง ถ้าครูคมถามว่าเออคุณกอดตัวเองให้กำลังใจตัวเองเนี่ย ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อ๋อไม่เคยค่ะ คุณยิ้มให้กับตัวเองในกระจก ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วคนอ๋อไม่รู้เลยค่ะ คนประเภทนี้ทุกครั้งที่ส่องกระจกจะเห็นแต่ข้อบกพร่องของตัวเองเออเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นตรงนั้นอีกแล้วเว้ยเป็นตรงนี้อีกแล้วเว้ยอันนี้ต้องกดไว้อันนี้ต้องบีบไว้ไม่เคยเลยครับ ที่จะกลับมาภาคภูมิใจในตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณกลัวแบบนี้คุณจะจะเริ่มมีพฤติกรรมบีบบังคับ ให้คนอื่นต้องรักคุณ โลกใบนี้คุณบังคับให้คนอื่นรักคุณไม่ได้ครับ คนอื่นจะรักคุณเพราะคุณค่าในตัวของคุณ ไม่ใช่รักคุณเพราะคุณเป็นคนที่งี่เง่างอน ประชด ประชัน แล้วบังคับให้เขาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ไม่มีใครอยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะมันอึดอัด ในคอร์สสั่งรักเรื่องนี้จริงๆแนะนำไปทบทวนครับ สั่งรัก คือถ้าคุณอยากได้ผีเสื้อ อย่าวิ่งไล่ตามผีเสื้อ แต่จงปลูกสวนดอกไม้ครับ แล้วเดี๋ยวผีเสื้อมันมาหาคุณเอง ถ้าคุณอยากให้ม้ากินน้ำอย่าพยายามไปกดหัวม้าครับ แต่จงทำให้ม้ามันหิวน้ำวันนี้คุณไล่ตามผีเสื้ออยู่หรือเปล่า วันนี้คุณพยายามกดหัวม้าให้กินน้ำอยู่หรือเปล่า